วันก่อนได้ พูด ถึงประเด็นหนึ่งที่ว่า คนเรา แม้จะรู้ว่าอะไรดี เห็นประโยชน์ของมัน แต่ก็ ไม่สามารถจะ ทำสิ่งนั้นได้สักที หรือว่า ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่อง แต่เดียวกันแม้จะ รู้แม้จะเห็นว่า สิ่งนี้ไม่ดีเป็นโทษ แต่ก็ยังไปข้องเกี่ยวกับมัน หักห้ามใจไม่ได้ ซึ่งก็เป็นเพราะว่า ใจนี่ไม่มีพลัง ไม่มีความเข้มแข็ง หรือว่าจิตใจอ่อนแอก็ได้ จึง พ่ายแพ้ต่อกิเลส ตามตามหน้าของกิเลส กิเลสมัน สั่งให้ทำก็ทำ ทำตาม กิเลสมันสั่งว่าอย่าทำอย่าทำ ก็เชื่อมัน ไม่ทำ อย่างที่มันสั่ง อย่างนี้ถ้าเกิดว่า จิตใจเนี่ยนะมีความเข้มแข็งมีพลัง มันก็จะสามารถ ต้านทานกับ อำนาจของกิเลสได้ ความเข้มแข็งหรือพลัง ที่จะเกิดกับใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาศัยความอดทนอาศัยสิ่งที่เราขันติ ยิ่งถ้ามีความอดทนอดกลั้นมากเท่าไหร่ มันก็สามารถจะ ต้านทาน กิเลสได้ หรือสามารถจะข่มกิเลส ไม่ให้มันมี อำนาจเหนือ จิตใจ รวมทั้งการกระทำและคำพูดของเรา แต่นอกจากขันติหรือความอดทนแล้วนี่ พลังอีกอย่างนึงก็คือ สตินะ สตินี่มันตัว ตัวกำราบก็ว่าได้นะ ตัวกำราบกิเลส หรือเพื่ออีกอย่างนึงเพื่อเป็นตัวรักษาใจไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำ ถ้ามีสติ รู้ทันกิเลสเมื่อไหร่กิเลสมันก็ พ่ายแพ้ หลีกหนีไป รวมทั้งอารมณ์ อกุศลอย่างอื่นด้วย โดยที่ไม่ต้องไป สู้รบตบมือกับ กิเลสหรืออารมณ์เหล่านั้นเลยนะเพียงแค่เห็นมัน เหมือนกับเจ้าของบ้านเห็นโจร นักย่องเบาที่เข้ามาบ้านและ กำลังจะลักขโมยแบบเห็นแบบคาหนังคาเขาเนี่ย มันก็พ่ายแพ้นะ ถอยร่นหนีไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับมัน อันนี้มันเป็น สิ่งที่ช่วยทำให้ เราสามารถจะ ทำสิ่งดี มีประโยชน์ อย่างที่ เรารู้ว่า มันเป็น เหตุผลที่ดี พูดง่ายคือว่าใจมันก็จะคล้อยตาม ความคิดที่ดีๆได้ คิดดีแล้วก็สามารถจะทำดีได้เพราะว่าใจเนี่ย มีพลังในการที่จะ ต่อสู้กับกิเลสหรือไม่ปล่อยให้กิเลสเข้ามาครอบงำ มาบงการ การกระทำคำพูดและ จิตใจของเรา อันนี้มันยังมี อีกสิ่งหนึ่งนะที่มีความสำคัญมากนะในการที่จะช่วยทำให้ คนเราสามารถจะทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ เราเห็นว่าดี มีประโยชน์นะ สิ่งนั้นคือความสุขนะ ความสุข ธรรมชาติคนเรานะ ถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ อยากจะทำสิ่งนั้น มันเป็นไปเองเลย ถ้าว่านักเรียนนะมีความสุขกับการเรียน เขาก็จะมีความขยัน แล้วก็ แทบจะไม่มีความจำเป็นจะต้องไป สู้รบตบมือนะ กับ กิเลส เช่นความเกียจคร้าน ใจมันคล้อยตามไปเอง เพราะว่ามีความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ในทางเดียวกันสิ่งไม่ดี เราก็สามารถจะละมันได้ โดยไม่ต้องฝืน นะ โดยไม่ต้องใช้นะความอดทน เราก้ำกลืนฝืนทนเลยก็ได้ถ้าเราพบว่า มันมีสิ่งที่ดีกว่า และเราสามารถจะเข้าถึงความสุขจากสิ่งนั้นได้ ทุกวันนี้การที่คนเรานี่ยังข้องเกี่ยวกับสิ่งที่ เป็นโทษ นะทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีทั้งทั้งที่รู้ว่ามัน ไม่เป็นประโยชน์เป็นอันตราย ก็เพราะว่า ยังเพลินในความสุขที่ได้จากสิ่งนั้น ยังติดในความสุข จากสิ่งนั้น อย่างเช่นเหล้าเนี่ย หรือการพนันเนี่ย หลายคนก็รู้ว่าไม่ดีนะ มันก่อความเดือดร้อนก่อปัญหาต่างๆสารพัด ทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ก็เลิกไม่ได้ นะใจมันก็ยัง พัวพันข้องแวะ เพราะอะไรนะเพราะมันยัง หลงติดในความสุขจากสิ่งนั้น ความสุขจากการได้กินเหล้าความสุขจากการได้ เล่นการพนัน จะให้เลิกนะ อบายมุขแบบอย่างนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้องอาศัย การก้ำกลืนฝืนทน คือขันติเพื่อที่จะเอาชนะมัน ไม่คล้อยตามมัน หรือว่า ใช้สติเพื่อที่ไม่ให้กิเลสมันมาบงการจิตใจเรา ความสุขก็สำคัญนะ ถ้าเราสามารถจะ พบความสุข นะจากสิ่งอื่นได้ที่ดีกว่าอบายมุข นะ หรือแม้กระทั่งเข้าถึงความสุข จาก สภาวะที่ปลอดอบายมุขเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เลิกมันได้ในที่สุด เพราะว่า ได้พบความสุขที่ดีกว่า ธรรมชาติคนเราต้องการความสุขนะ ต้องการความสุขหล่อเลี้ยงกายหล่อเลี้ยงใจ สุขกายไม่พอต้องมีสุขใจด้วย ที่บางคนเนี่ยไม่สามารถจะเข้าถึงความสุขที่ประณีตได้ ก็เลย ไปจมอยู่กับความสุขที่หยาบ แต่ถ้าเกิดว่าได้พบความสุขที่ประณีตเมื่อไหร่ ไอ้การละความสุขที่หยาบมันก็เกิดขึ้นได้ง่าย รวมทั้งการละ การกระทำที่มันให้ความสุขแบบหยาบๆเช่นการเสพอบายมุขเนี่ย มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อหลวงปู่ดูยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งมากราบท่านแล้วก็พาเพื่อนมาด้วย เพื่อนเขาเป็นคนติดเหล้านะ ระหว่างที่สนทนากับหลวงปู่ดูเนี่ย ลูกศิษย์ก็ ถือโอกาส ชักชวนคะยั้นคะยอเพื่อน นะให้ ถือศีลห้า แล้วก็เลิกเหล้า ถือศีลห้าคือเลิกเหล้าแล้วก็ ให้ทำสมาธิภาวนาด้วย เขาก็เถียงเขาก็แย้งเขาก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ผมจะถือศีลห้าแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างไร ยังติดเหล้าอยู่นะก็พูดต่อหน้าหลวงปู่ดู หลวงปู่ก็เลยบอกว่าเนี่ย เองจะกินเหล้า ก็เป็นเรื่องของเองข้าไม่ว่านะ แต่ขอให้เองเนี่ยปฏิบัติให้ข้า วันละห้านาทีก็พอได้อย่างนั้นเนี่ยนะ คนที่ติดเหล้าเขาก็เลยบอกว่าโอ้งั้นได้ครับหลวงพ่อหลวงปู่ เขาแม้จะเป็นคนติดเหล้าแต่ว่า เป็นคนที่ทำอะไรจริงนะรับปาก หลวงปู่แล้วก็ทำ ตามที่รับปากทุกวัน ทุกวันนี้เขาก็จะนั่งสมาธิวันละห้านาที นั่งสมาธิเสร็จอ่ะก็ไปกินเหล้า นะแต่บางวันนะ กำลังนั่งสมาธิอยู่เพื่อนชวนไปกินเหล้าก็ ไม่ไปนะเพราะว่ายัง นั่งไม่เสร็จ นั่งเสร็จจึงค่อยไป นะ ก็ทำนี้ทุกวันทุกวันนะ จนกระทั่ง ได้สัมผัสนะกับความสงบ ทีหลังเนี่ยเพื่อนมาชวนกินเหล้านะเขาก็ไม่ไปแล้ว บอกว่าจะนั่งสมาธิ แต่ตอนหลังเนี่ยนะเขาก็เลิกเหล้าได้สำเร็จ แล้วก็ไม่ยิ่งกว่านั้นนะก็ยังมีศรัทธานะ แก่กล้านะ บวชพระนะอุปสมบท นะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ จากเดิมเนี่ยที่แค่ศีลห้าก็ยังไม่ยอมปฏิบัติ นะ ตอนหลังนี่ นะสมาทานทั้งศีลสองยี่สิบเจ็ดข้อเลย แล้วเขาเลิกเหล้าได้ยังไงนะเขาเลิกเหล้าก็จากการที่เขาได้พบความสุขจากสมาธิภาวนา แต่ก่อนนี่ก็ ติดเหล้าเพราะว่า มันให้ความสุขกับเขา สุขจากเหล้าสุขจากการได้ สนทนาสมาคมกับเพื่อนฝูง มันเป็นความสุขที่เย้ายวนใจที่ทำให้ เขาเลิกเหล้าไม่ได้ แต่ว่าพอได้สัมผัสกับความสุขนะจาก สมาธิภาวนานะคือความสงบ ก็เพราะว่าเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะ ความสุขแบบนี้มันดีกว่า สุขจากเหล้าหรือสุขจากวงเหล้าเยอะเลย ไอ้การเลิกเหล้านะก็เลย ไม่ยากนะเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่เป็นต้องกล้ำกลืนฝืนทน แต่ส่วนหนึ่งก็คงจะอาศัยสติด้วยแหละนะเพราะว่าพอได้ทำสมาธิภาวนาทุกวันทุกวันแม้จะวันละห้านาที แต่ว่าทำต่อเนื่องก็ได้ สติด้วย สติก็ทำให้นะไม่ไป หลงเชื่อคล้อยตามนะไอ้ผีสุรา ยิ่งได้สมาธิ หรือ ความสุขนะจากสมาธิมาช่วยด้วยเนี่ย ก็ทำให้ เลิกเหล้าได้ในที่สุดโดยไม่ต้องใช้ ความเพียรพยายามมาก เพราะความเพียรพยายามมันได้ทำแล้วนะจากการทำสมาธิ อันนี้มันเป็นตัวอย่างของคนที่เขาสามารถที่จะ ทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เห็นว่าดีได้ นะเพราะว่าใจเนี่ยนะมันคล้อยตามใจคล้อยตามส่วนหนึ่งเพราะว่า ได้สัมผัสกับความสุข อย่าว่าแต่ความสุขอย่างหยาบเช่นเหล้าบุหรี่นะ นะความสุขที่ หยาบน้อยหน่อย นะ ซึ่งเรียกรวมๆว่ากามสุขเนี่ย ก็เหมือนกันนะ การที่คนเราเนี่ยจะเลิกข้องแวะกับมัน ก็เพราะ มี ความสุขที่ประเสริฐกว่า ได้สัมผัสกับความสุขเหล่านั้น ลำพังเพียงแค่เห็นว่ามันเป็นโทษนะ มัน ให้สุขมากให้สุขน้อยแต่ทุกข์มากเนี่ยมันยังไม่พอนะ อย่างพระเจ้าเนี่ยเคยตรัสว่าสมัยที่พระองค์นะ ออกบวชเนี่ย ทั้งที่พระองค์เนี่ยรู้ว่าเห็นว่า กามนั้นเนี่ย มีความยินดีน้อยนะหมายความว่าให้สุขได้น้อยนะแล้วก็มีโทษมาก แต่พระองค์ก็ตระหนักดีว่าตราบใดที่พระองค์ยังไม่ได้ เข้าถึงฌานหนึ่งฌานสองหรือเข้าถึงธรรม ที่สงบกับฌานทั้งสองเนี่ย ก็อาจจะวกกลับไปหากามได้อีก เพราะอะไรเพราะว่า กามนั้นมันมี มันให้ความสุข แต่ถ้าว่าเข้าถึงความสุขที่ประณีตกว่านะ คือความสุขที่เกิดจากฌานหรือความสุขที่เกิดจาก ธรรมะขั้นสูงเนี่ย มันก็ทำให้การ หันหลังให้กับสุขจากกามเนี่ยมันเป็นไปได้ ผู้อย่างนี้คือว่าคนเราจะละทิ้งสิ่งหนึ่งได้เนี่ยก็เพราะว่า มันมีสิ่งอื่นที่ดีกว่าประเสริฐกว่า นะ ก็คงเหมือนกับเด็กนะเด็กเนี่ย แต่ก่อนก็ หวงของเล่นติดของเล่น ไม่ให้ใครมายุ่ง แต่พอเจอของเล่นที่ดีกว่านะอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ นะ ว่าในโทรศัพท์มือถือนี่มันมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะการ์ตูนมีเพลง พอเด็กได้โทรศัพท์มือถือเด็กก็ทิ้งเลยนะไอ้ของเล่น ตัวต่อเลโก้อะไรต่างๆไม่เอาละ เพราะมันมีความสุข ที่น่าสนใจกว่าดึงดูดใจกว่า ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะหรือจะพูดไปคนเราก็เหมือนกันนะ คนเราจะ ละทิ้งสิ่งใดได้เนี่ยก็เพราะ พวก สิ่งที่ดีกว่า และสิ่งที่ดีกว่านั่นก็คือมัน ให้ความสุขที่ประณีตกว่าประเสริฐกว่า มิฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็อดไม่ได้ต้องวกกลับไป ไปข้องแวะไปข้องเกี่ยว ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันมีโทษทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดี แต่ก็ ปฏิเสธมันไม่ได้ เพราะมันเป็นแหล่งแห่งความสุขอย่างเดียวที่รู้จัก พระเจ้าเคยเปรียบเทียบนะเหมือนกับเหมือนกับกวางนะกวางเนี่ยกวางตัวหนึ่งเนี่ยนะ มันมีกวางอยู่ฝูงหนึ่งเนี่ยอยู่ในป่าแต่ว่าชายป่านี่มันมี มีทุ่งหญ้า กวางก็เลยไปกินหญ้า นะตรงนั้น พรานก็รู้นะก็คอยดัก ดักจับดักยิง จนกระทั่งมีกวางหลายตัวเนี่ย รู้ว่าตรงนี้อันตรายมันก็เลยไม่มาหากินตรงนั้น หลบเข้าไปในป่า แต่หลบไปได้ไม่กี่วันหิว หิวแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องกลับมาที่ ทุ่งหญ้าตรงนั้น กวางบางตัวก็รู้ว่ามันอันตราย แต่ว่าทำไงได้หิวนี่ คันไปที่ทุ่งหญ้านั้นนะ ก็เสร็จพรานนะพรานก็ ยิงได้ มันก็มีวัวเอ่อมีมีกวางตัวแล้วตัวเล่าเนี่ยที่ ทนหิวไม่ได้นะ ทั้งที่ รู้ว่ามันอันตรายก็ต้องไปกินหญ้าที่ตรงนั้น แต่มีกวางตัวหนึ่งนะ เป็นกวางที่ฉลาดก็พยายามดั้นด้น นะ หา จนกระทั่งพบทุ่งหญ้าที่ใหญ่กว่าเขียวกว่า นะในป่าริมป่าที่อยู่ไกลออกไป นะพอพบทุ่งหญ้าตรงนั้นแล้วเนี่ยกวางตัวนั้นก็ ไม่มีก็ไม่กลับไปที่ทุ่งหญ้าเดิมเลย เพราะว่า มันมีทุ่งหญ้าที่ดีกว่า อันนี้พระเจ้าก็ตรัสนะเป็นอุปมาเปรียบเทียบถึง คนเราเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้พบความสุขที่ประณีตเนี่ยมันก็ต้องกลับไปหาความสุขที่ยาก ทั้งๆที่รู้ว่า ความสุขนั้นเนี่ยมันมีโทษนะ เช่นกามสุขหรือว่าสุขจาก อบายมุขนะเหล้าบุหรี่ต่างๆเป็นต้น ส่วนทุ่งหญ้าที่ดีกว่านะนั่นก็หมายถึงความสุขที่ประณีต ตั้งแต่สุขจากสมาธิภาวนาสุขจากการทำความดีลงไปจนถึงสุขนะ ที่เป็นผลจาก การเข้าถึงพระนิพพานนะ ซึ่งเป็นสุขที่ประเสริฐอย่างยิ่งนะ คือความสงบ สุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีนะ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ คนเราเนี่ยต้องการความสุขนะถ้าว่า ไม่สามารถจะได้ความสุขที่ดีกว่ามันก็ต้องกลับไปหาความสุขที่ยาก ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดี คนที่หิวน้ำเนี่ยนะ เพราะว่า เดินทางด้านด้นฝ่าแดด นะ ถูกเปลวแดดเผาเป็นวันๆ โดยที่ไม่มีน้ำสักหยดถึงท้องเลย หิวน้ำจะตายอยู่แล้ว นะ หากเจอน้ำขุ่นนะ น้ำในปลัก ทั้งที่รู้ว่ามันไม่สะอาด นะ แต่ก็ ห้ามใจไม่ได้นะต้องอดใจไม่ได้ก็ต้องกินน้ำนั้น รู้ว่า มันมีเชื้อโรคแต่ก็ต้องกิน เพราะอะไรนะเพราะว่า มันหิว และไม่มีน้ำที่ดีกว่าน้ำที่ใสกว่า ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่ามันมีน้ำที่ใสกว่าอยู่นะ ให้เขาเลือก คนที่หิว ยังไงเนี่ยก็และเมื่อรู้ว่าไอ้น้ำขุ่นไม่ดีเขาก็ต้องเลือกกินน้ำที่ใสสะอาดอยู่แล้ว ถ้ามีให้เลือก นะ ธรรมชาติคนเราเนี่ยก็ย่อมปรารถนาความสุขที่ประณีต และรู้ว่ามันดีกว่าความตามถ้าว่าถ้าว่าเขารู้ว่าความสุขนั้นดีกว่าความสุขที่หยาบเขาก็เข้าหาความสุขที่ประณีต แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงได้ง่ายมันต้องผ่านการปฏิบัติ ผ่านการฝึกจิตฝึกใจ ความสุขจากความสงบเนี่ยหรือความสุขที่เรียกว่าความสงบเนี่ย มันไม่ได้อาศัยการเสพ นะ ไม่เหมือนความสุขจากกามความสุขจากกามมันอาศัยการเสพทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกาย แต่ความสุขที่เป็นความสงบเนี่ยมันต้องอาศัยการปฏิบัติ ใหม่ๆเนี่ยการที่จะปฏิบัติได้ก็ต้องอาศัย การเคี่ยวเข็ญตนเองเป็นเบื้องต้น ต้องมีขันติต้องมีวิริยะ แต่ ต่อไปต่อไปนะพอเข้าถึงความสุข แล้วเนี่ยนะมันก็ไม่ต้องอาศัยการข่มใจแล้ว มันเกิดความยินดีเกิดความพอใจ ที่จะทำสิ่งนั้นเอง กลายเป็นเรื่องง่าย ในการที่ เรา มาวัดเพื่อปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ เราก็รู้ว่าการทำสมาธิภาวนาการเจริญสติเป็น สิ่งที่ดี แต่บางทีใจมันยังไม่คล้อยตามนะ มันยังหวงมันยัง ยัง ยึดติดหรือว่ายังหลงไหลในความสุขแบบหยาบๆความสุขจากการได้เสพ สิ่งปลนเปลือนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่พอได้ ได้สัมผัสกับการ ปฏิบัติแล้ว เริ่มเกิดความสุขคือเกิดความสงบขึ้นมาเนี่ย มันก็ช่วยหล่อเลี้ยงใจนะ ทำให้อยากจะปฏิบัติได้ให้ต่อเนื่อง งั้นถ้าเรา สามารถจะสัมผัสกับความสงบจากการปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย มันก็ทำให้ มีแรงจูงใจในการภาวนาในการเจริญสติ จนถึงจุดที่ว่าเออ ใครจะทำหรือไม่ทำฉันก็ไม่สนใจ ฉันก็จะทำของฉัน เพราะว่าฉันทำแล้วเนี่ย ฉันได้สัมผัสความสงบ บางทีมันเป็นความสงบที่ไม่ได้เกิดจาก การที่จิตไร้ความคิดนะ ความคิดก็ยังมีอยู่นะแต่มันเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา พอได้สัมผัสความรู้สึกตัวต่อเนื่องเนี่ย ก็ได้รู้สึกถึงความโปร่งโล่ง เบา แม้จะมีความคิดผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอะ แต่ว่าก็ไม่หลงคล้อยไปกับมัน เห็นไม่เข้าไปเป็น ความคิดยังเยอะแต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้วเพราะว่า ไม่ พลัดไม่ถลงเข้าไปในความคิด ไม่ปล่อยให้มันลากลู่ถูกกลางจิตใจไป มีความรู้สึกตัวมีสติ อย่าง ต่อเนื่องหรือว่า ยืดยาวกว่าเดิม มันก็ทำให้เกิดความสุขใจขึ้นมา และความสุขใจเนี่ยนะก็จะช่วยนะ จูงใจนะให้หมั่นภาวนา มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามที่เราเห็นว่าดีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการเข้าถึงความสุขจากสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ว่าการ มีชีวิตที่ ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตที่เรียบง่ายหรือว่าการทำงานการเรียนหรือการภาวนา เราจะทำสิ่งนั้นได้ต่อเนื่องจนเห็นผลเนี่ยเพราะว่ามันมีความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ทำให้เกิดความเพียรทำให้เกิดวิริยะ แล้วที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะแต่ว่าใจเรามีสติใจเรามีสมาธิมีความรู้สึกตัวเนี่ย ไอ้ความสุขจากความสงบหรือความสุขที่ชื่อว่าความสงบนี่มันก็จะค่อยๆ เข้ามาให้ใจได้สัมผัส แล้วก็ทำให้ นะเกิดแรงจูงใจในการที่จะ ทำสิ่งนั้นได้ต่อเนื่องนะจน เห็นผลได้ในที่สุด